สวัสดีครับพบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้ ก็จะเป็นปี สองพันหนึ่ง นะเครื่องยนต์ ห้า แอล สามพัน ซีซี นะฮะ ก็เมื่อกี้ผมขับมาโหสวยมากเลยคันนี้มีแหลกหลังคา น่าไปทำรถบ้านมากเลยนะฮะ เรามา ดูรอบๆตัวรถกันครับผม เดี๋ยวไปดูภายในครับผม ภายในตัวนี้ก็จะเป็น นะเบาะสามแถวนะสิบเอ็ดที่นั่งนะฮะ เมื่อกี้ผมขับมานะฮะเครื่องเกียร์ดีมาก มีแหลกหลังคาด้วยน่าไปรื้อทำรถบ้านมาก <laughs> กำลังฮิต camper van นะฮะ ก็เบิร์ดสนใจก็โทรหาผมได้นะฮะ มีหน้าจอแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผม เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะเครื่องยนต์ก็ ห้า แอล นะฮะเดิมๆเลย อ่าเรามาดูควันนะมีควันพุ่งไหมฮะ อ่าควันไม่ไหลนะฮะควันไม่พุ่งนะฮะ แต่เป็น ห้า แอล แรงๆเลย สามพัน ซีซี เดี๋ยวเราลองไปดูไมค์ฮะว่าวิ่งเท่าไหร่แล้วครับผม ไมค์คันนี้จะอยู่ที่ สามแสน ห้าหมื่น สี่พัน กว่าโลนะฮะอ่าก็ซื้อสดซื้อผ่อนโทรหาผมได้เลยนะฮะ ช่วงนี้เข้ากันรัวๆเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน อ่า ออกแนวคลาสสิกนะฮะ มีเครื่องเสียงเปิดเหวเนี่ย <laughs> อ๋อเครื่องเสียงติดด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะฮะ รถเข้าท่านจะได้เห็นก่อนใครนะฮะ อ่า รถเข้ากันรัวๆช่วงนี้นะฮะใครหาหัวจรวดกันนะฮะ หน้านี้หน้าหนาวนะฮะหน้าเอาไปทำ camper van นะฮะเอาไปเที่ยวกัน คันนี้แต่ผมว่าคันนี้เหมาะนะฮะมี rack หลังคาด้วยนะฮะ ถอดหรือใส่ติดแอร์บ้านเนาะ <laughs> ไม่ใช่ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้นะฮะรถเข้าใหม่เรื่อยๆนะฮะตัวนี้ คันนี้ก็จะเป็นปี สองพันหนึ่ง นะเครื่องยนต์ ห้า แอล สามพัน ซีซี แรงๆฮะดีเซล เดี๋ยวเราลองไปเหยียบทางตรงกันฮะ ซื้อสดซื้อผ่อนนะฮะ วิตายลืมบอกราคาขาย <laughs> อ่าราคาขายคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไป ฟังราคาขายกันราคาขายคันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นฮะ เอ๊ะเมื่อกี้ว่าลืมอะไรนะลืมบอกราคาขายนะฮะก็ซื้อสดซื้อผ่อนก็โทรหาผมได้ซื้อสดเราก็ลดได้อีกนะฮะซื้อผ่อนเราก็มี ไฟแนนซ์บริการรองรับนะฮะก็ดูรถกันได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเหมือนเดิมนะฮะ อ่า ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ